โอ้สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ข้าวน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวมาดูภารกิจ เก็บเกี่ยวข้าวแปลงนี้นะครับ มากับเอ นะจ๊ะเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ใช่เอ๋
<laughs> เออะ
ตามมาดูรถเกี่ยว
ดูปีลงทุนมากนะครับ เพื่อคลิปล้านวิวนะครับดู ถึงขนาดลุยน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากพิจิตรไง
ก็ดูว่า ชาวนามันเสียหายขนาดไหน
อ๋อ
เราจะลงพื้นที่มา
ไหนลองลองลองลงมานี่บุ๊บ
เข้าไม่ได้เลย
<laughs>
เหงา ทำนามาตั้งนานนะ
เออ
แต่มาเสียเพราะเนี่ย
เมื่อกี้นี่พี่สันเอามอไซค์ลงมานะครับ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะรอด เพราะว่าข้างล่าง <laughs> ยิ่งลงไปยิ่งลึกนะครับ
บอกแล้วน้ำหนัก
<laughs> ดูนี่อันนี้ก็เกียงหัวเข่าแล้วนะครับเนี่ย อืมโอ้โหดูข้าวเลยเราคิดดูว่าในข้าวเนี่ยมันจะลึกขนาดไหนนะครับสำหรับน้ำ
ต้องลงไปดิ
อืม แล้วพี่ลองย่างขาไปหน่อย ลึกปะ ถึงไข่ปะ
เนี่ย
เออไม่ค่อยลึกแต่ว่าอันนี้อันอันล่างน่าจะลึกกว่า นี่นะครับดู หน้าหน้าดักมองมากครับ
ฮะ
ดักขายอ่ะ
มอง
<laughs> อันนี้ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าห้าสิบสี่เฮ้ย ใช่ไหมวะ <laughs> เก้าห้าสี่สิบห้าเออมั่วไปใหญ่แล้วพี่สัน
วันนี้อยู่กับช่องทำมากินนิว
ช่องอะไร
น้องเสนอ
<laughs> วันนี้พี่เอรายงานข่าวนะครับดู
รายงานข่าวโดย
นี่นะครับอันนี้เขาก็จะมัดเอาไว้นะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันล้มนะครับ มัดให้มันเป็นกระจุกกระจุกนะครับ
ดูเลยพี่สารข้าวถูกที่จะได้อะไร
ข้าวอย่างสวยนะแปลงนี้นะครับแล้วก็เป็นเจ็ดเก้าด้วยนะครับ
ก็โดนน้ำอีก
อืม ไปไปเรา ไปดูพี่เอนะครับ เพื่อคลิปล้านวิว
เราลงทุนลุยน้ำมา
<laughs> ลงทุนข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ เอาดีๆนะเดี๋ยวคลิปผมเหลืองอีก <laughs> โลโก้ออกไม่เอานะ <laughs> โอ้โห
ไปญาติใครเหรอวะ
<laughs> มีปิงไหมเนี่ยพี่
แถวบ้านเรามี
ตอนนี้ไม่น่าจะมีเป็นเป็นเป็นน้ำฝนนะ โอ้เริ่มลึก เรื่อยเรื่อยนะครับ เพียงหัวเข่าพี่เอแล้ว ถ้าเอามอไซค์มาจบข่าวน้ำเข้าเครื่อง <laughs> โอ้
โอ้ไม่ได้
หัวนิมิตเลยอันนี้แปลงนี้ที่พี่สันเอารถมาจมนะครับ ไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะครับ
เชื่อไปดูคลิปเจได้
เออไปดูในคลิปพี่เอที่ ที่พี่สันจะโชว์อ่ะ
ติดได้ไงวะ
<laughs> โชว์โง่นะครับ เฮ้ย
โอ้
โอ้ใครมาดักขายวะเนี่ย เจ้าของนาแน่เลย ไหนดูดูมีปลาปะ แสดงว่าแกมายกดูเมื่อกี้แน่เลย ไม่มีหรอกแกมายกดูแล้ว นี่นะครับดักข่ายใน อันนี้นะครับ ดักข่ายกลางทางเลยนะครับ มีแต่หอยติด อันนี้ไม่ค่อยลึกแต่อันอัน
โอ้พระเจ้าแม่สาวน้อย
อัน โอ้ติดแล้วติดแล้ว
โอ้พระเจ้า
ปลาสลิด
ปากกาเด
บางบอ
ชอบสลิด
<laughs> มีปลาด้วยนะครับ โอ้โหตรงนี้ จมหมดเลย ข้าวดำหมดเลยนะครับ เจ้าของนาต้องรีบเกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า
อะไรวะเละติดมือเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันท่วมหนักกว่านี้อีกนะครับเนาะพี่
เกี่ยวมันจะลงได้ไหมเนี่ย
คนนั้นนะสิ โอ้โหติดมอง โอ้โห มันดักไว้แหละกลางทางเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าวะ
จมเสียหายหนักมาก อุ้ย ปลาหมอตายเพราะปาก
ปลาเข่ง
<laughs> สองคะแนนนะครับ <laughs> โอ้ นี่นี่บิ่งนี้แหละที่พี่สันจมอ่ะลึกไหมพี่
แต่ได้ลองไปดูดิ
<laughs> มิด <laughs> ถ้าเกิดเอารถรถอีโก้งมาเนี่ยอาจจะมิดทั้งคันนะครับ ตอนนั้นก็ยังมิดเครื่องนะครับ โอ้โห
เอาไปสายได้ข้ามคลองไง
มันมีที่ข้ามอยู่ตรงเนี้ย ว่ายน้ำข้ามเลย แล้วรถเกี่ยวเขาจะข้ามยังไงอ่ะ
ข้ามล้มไปนะ
โอ้หนูเขาเกี่ยวขึ้นแล้วเนอะ นู่นนะครับ อือหือ นี่นะครับท่วมหมดนะครับ โอ้ ข้ามตรงนี้แหละมีที่ข้ามอยู่ เดินไปเลย ใช่ ข้ามตรงไหน ไหนลองลงไปดู
เอา
ข้ามตรงไหนวะเนี่ย ข้ามตรงไหนลง ข้ามตรงไหน
โอ้ลึกเลยอ่ะ
โอ้ดูลุงลงไปนะครับ ข้ามตรงไหน
มันไม่มีที่ข้ามอ่ะ ข้ามตรงไหนได้ครับ มันข้ามตรงไหนอ่ะ
ข้ามตรงนี้เหรอ
ลอยน้ำข้ามไป
<laughs>
โอ้โหมันจะถึงแล้วข้ามไม่ได้
นู่นนู่นข้ามเดินมาทางนู้น
ฮะ
ทางนู้นมีทางอยู่
เร็วจะหมดวิ่งแล้วจะหมดวิ่งเร็ว
โอ้โหลุง
จะหมดวิ่งแล้วอ่ะ
โอ้ข้าวจะเต็มอุ้มแล้ว แล้วพี่จะหมดวิ่งแล้ว
หมดวิ่งแล้ว
โอ้ยนู่นอีกยาวไปนู่นนู่นไม่หมดง่ายๆหรอก
ฮะ
ก็นู่นเนี่ยถ้าเขาข้ามมา
แปลงเดียวกันเหรอ
เออแปลงเดียวกัน ข้าวพันธุ์เดียวกัน
โอ้เกี่ยวว่า
โอ้เปียกเลยอ่ะ ข้าวเปียกเลยอ่ะ โอ้ เออ เดี๋ยวเราจะหาที่ข้ามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้าม เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย หักขวา แล้วแล้วรองเท้าก็ไม่ได้ใส่มา
เดี๋ยวลองหน้าดิ
มีงูปะ
ลองหน้าดิ
มันน่าจะมีอยู่แล้วแหละเพราะว่างูมันหนีน้ำหมด หาไม้เขี่ยไปก่อน เออเอา ไป เพราะว่างูมันหนีน้ำขึ้นมานะครับ
เฮ้ยจะพูดทำไม
<laughs> ไป
บ้าบอกอ่ะ
โหพี่เอนี่ลงทุนมากเพื่อคลิปล้านวิวคุ้มค่าไหมเนี่ย <laughs>
เราจะข้ามาถ่ายทำให้ดู
เออดูดิดูดูดูลุงไปเกี่ยวดิโอ้โหเคียงเอวนะครับดูดูดู <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จบแล้ว